สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็มีข่าวคราวเรื่องราวของการเตือนภัยกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาไปทางภาคใต้เลยนะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เตือนฉบับที่สองเตือนว่าภาคใต้ฝนจะตกหนักและคลื่นลมแรงมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เดี๋ยวเราก็มาเช็คเลยว่า สิบสี่ จังหวัดเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนั้นจะมีที่ไหนกันบ้างก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็เช็คกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บริเวณกดอากาศความสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวมีกำลังแรงและมีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียและทางภาคใต้ตอนล่างนั่นเองทำให้ภาคใต้บริเวณที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าหลากไวด้วยนั่นเองสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณถึงสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนั่นเองสำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรือเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า นี้นะครับผม จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้เลยหรือที่ ศูนย์ สอง ส สามเก้าเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ กรมอุตุนิยมจะประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ยี่สิบสาม คือวันนี้จะประกาศอีกทีเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับผม ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ